สวัสดีครับในคลิปนี้จะพามาดูวิธีการทำ balance ให้กับขาตั้งกล้องดูดาวแบบ EQ แบบนี้นะครับว่าการใส่ตุ้มถ่วงเนี่ยหรือการทำ balance ทำสมดุลให้กับตัวขาตั้งกล้องเนี่ยมันมีวิธีการยังไงนะครับก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนของการ set ขาตั้งกล้องก่อนที่จะเริ่มดูดาวนะครับก็หลังจากประกอบ mount กับขาเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ติดตั้งตัวกล้องรวมถึงอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะใช้ในการประกอบการดูดาวเนี่ยทั้งตัวสายไฟสายเคเบิลกล้องเล็งต่างๆกล้องถ่ายรูปต่างๆที่จะติดตั้งอยู่บนตัวกล้องเนี่ยที่จะขี่เขาเนี่ยนะครับติดตั้งไปให้หมดก่อนเลยนะครับแล้วค่อยมาใส่ตุ้มถ่วงกันนะครับโดยปกติแล้วตุ้มถ่วงเขาก็จะให้มา อยู่ 2-3 ก้อนนะครับก็จะมีน้ำหนักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะเดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะครับ อันนี้ขั้นตอนการประกอบนะครับก็ใส่เข้าไปแล้วก็อย่าลืมหมุนตัวล็อกให้แน่นนะครับเพราะว่าถ้าเรา ลืมนะครับลืมล็อกให้แน่นเนี่ยมันก็จะไหลลงมาแล้วก็อาจจะ ทับเท้าทับอะไรบางอย่างเราเสียหายได้นะก็อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยต้องไม่ลืมเพราะว่าน้ำหนักมันมากนะครับแล้วก็เขาจะให้ตัวน็อตตัวนี้มาน็อต safety ตัวนี้มาเนี่ยอันนี้ อย่าลืมอย่าประมาทในการที่จะติดน็อต safety ตัวนี้ที่ ข้างล่างสุดเผื่อว่าเราเกิดลืมจริงๆในการที่จะล็อกให้มันแน่นจริงๆเนี่ยมันจะได้ไม่ไหลลงมานะครับ เดี๋ยวขอติดตุ้มถ่วงตัวอีกตัวหนึ่งนะ ล็อกให้แน่นนะครับแล้วก็อย่าลืมครับน็อต safety นะครับ น็อต safety ติดที่ตัวล่างสุดตัวนี้นะครับหมุนให้แน่นเลยนะครับอันนี้อย่าประมาทอย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราติดน็อต safety แล้วนะครับเราตุ้มถ่วงทั้งสองตัวเนี่ยก็อยู่ใน ก้านถ่วงแล้วนะครับ ตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับตัวข้างล่างเนี่ยก็เลื่อนลงมาก็ ล่างสุดเลยนะครับล็อกไว้นะ ตัวล่างจะทำหน้าที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักอย่างเดียวนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย จะทำหน้าที่ในการปรับสมดุลปรับ balance เราจะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับศูนย์ถ่วงจากไอ้ตัวนี้แหละนะครับตัวนี้ก็ปล่อยให้เขาถ่วงไปนะครับขั้นตอนการ ทำ balance ให้กล้องนะครับก็ ให้เอียงเป็นแนวขนานกับพื้นแบบนี้นะทั้ง ตัวกล้องแล้วก็ตัวตุ้มถ่วงนะครับแบบนี้ครับแล้วก็ มาดูครับว่า ถ้าปล่อยมือแล้วเนี่ยมันเอียงไปข้างไหนนะครับ อันนี้เอียงมาทางตุ้มถ่วงนะแสดงว่าทางนี้หนักกว่านะครับก็จะ เลื่อนปรับศูนย์ถ่วงมาตรงกลางให้มากขึ้นนะครับก็ค่อยๆเลื่อนมานะครับ เลื่อนปุ๊บแล้วปล่อยมือครับ ยังหนักอยู่นะครับก็เดี๋ยวเลื่อนอีกเข้ามาอีก ปล่อยมือครับ เริ่มดีขึ้นแต่ว่าก็ยังหนักอยู่อันนี้ถือว่ายังใช้ไม่ได้นะต้องให้แบบเท่ากันจริงๆนะครับ นี่ลองปล่อยมือดูนะ ยังหนักอยู่นะยังนิดนึงอยู่นะถ้าปล่อยปุ๊บเอียงมาทางนี้นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเลื่อนขึ้นอีกนิดนึงครับ นี่ลองปล่อยมือดูครับ นิ่งแล้ว นิ่งไหม นิ่งแล้ว นี่ถ้ามันสมดุลกันแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งครับถ้าเรา ลองเอียงดูแบบนี้ต้องเลื่อนกล้องดูแบบนี้ ถ้าเราปล่อยมือมันจะนิ่งแบบนี้ เพราะว่ามันเท่ากันละมันสมดุลมัน balance แล้วนะครับ มันจะนิ่งแบบนี้นะครับถ้าปล่อย ทางไหนก็ได้มันก็จะนิ่ง นิ่งปล่อยมือได้แบบนี้นะครับก็จะดูดาวได้นิ่งขึ้นได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ นิ่งนะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยเรื่องของสมดุลของทาง ขาตั้งเนี่ย โอเคแล้วต่อไปจะเหลือการปรับตัวกล้องสมดุลของตัวกล้องนะครับก็เหมือนเดิมครับเอาไปขนานกับตัวพื้นโลกเหมือนเดิมแล้วก็ล็อกแกนไว้ครับ แล้วมาคลายล็อกตรงแกนหมุนของตัวกล้องดูนะครับ มาดูครับแล้วนี่ลองปล่อยมือดูนะ กล้องมันเอียงมาด้านหลังนิดนึงนะครับ ปล่อยมือครับกล้องเอียงนิดนึงกล้องจะเงยหน้าขึ้นนิดนึงแบบนี้ แปลว่ามันหนักข้างหลังอยู่นะก็ต้อง เลื่อนมาก็ต้องเลื่อนครับเลื่อนขยับมาข้างหน้านิดนึงเพื่อปรับสมถ่วงให้ตัวกล้องนะครับ นี้ก็ต้องมาทำเป็นแนวตั้งนะเพื่อความปลอดภัยกล้องจะได้ไม่หล่นนะ เลื่อนมาข้างหน้านิดหนึ่งนะเพราะว่าเมื่อกี้มันหนักหลังนะ ก็ปรับจนกว่าจะได้จะนิ่งนะครับจะ กล้องเนี่ยไม่มีการเอียงนะครับหลังจากที่เราปล่อยมือแล้วเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงครับ นะดีขึ้นไหมเริ่มไม่เอียงแล้วใช่ไหม ไม่เอียงแล้วนะครับแปลว่าแบบนี้กล้องปรับ balance ได้แล้วคือพร้อมที่จะใช้ในการดูดาวแล้วนี้ถ้าเราปรับสมดุลได้เสร็จแล้วนะครับแล้วเนี่ยกล้องมันจะมีความนิ่งถ้าเราปล่อยมือแบบนี้เลื่อนแล้วปล่อยมือแบบนี้ มันจะอยู่นิ่งนะครับ มันองศาไหนก็แล้วแต่มันจะอยู่นิ่งครับ มันอยู่นิ่ง อยู่นิ่งนะแบบนี้นี่คือการปรับสมดุลเรียบร้อยแล้วการทำ balance เสร็จแล้วนะครับเป็นแบบนี้ นิ่งแบบนี้นะครับปล่อยมือได้ โอเคครับนี่ก็เป็นวิธีการทำ balance หรือปรับสมดุลให้กับตัวกล้องแล้วก็ขาตั้งกล้องแบบ EQ นะครับก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือจะแนะนำอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันไปได้ที่คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูต่อกดติดตามครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ